นี่เพื่อนแกะดูไหม แล้วกำลังจะแกะนะ เดี๋ยวเรามาแกะเลย งั้นมาเรามาช่วยแกะกัน เผื่อมันหนานะ ต้องโซ่ด้วยโง่โง่จังเลย ดูนะ ฉีกให้แบบนี้เลย
มีลูกสีเหลืองนะคะ
อ๋อ ไปซื้อมาตั้งแต่ รู้แล้วว่าเป็นอะไร ร้านเดียวกัน
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวรอบแรกเราขอจับต่อนะ
ให้เป็นหม้อไฟฟ้านะคะ เพื่อนแกะอย่างอะไรก็ไม่รู้นะ
17
17 ครับ
พี่ไหม
ก็ไหม
แล้วมันก็จะเป็นหม้ออลูมิเนียมที่สวยที่สุดในโลกนี้ เข้าใจไหมเนี่ย
Gift voucher นะครับ Gift voucher
โอเค เสร็จแล้ว
โอ้โห
เสร็จแล้วเราก็จะ
อยากจะได้สักซองใช่ไหมครับ จะเป็นซองเลข 3 เลข 10 หรือว่าเป็นเลข
ผู้ชายต้องทำนะครับ
ไม่รู้ว่าซองใครจะหนักที่สุดนะครับ ใส่เหรียญ
เขารู้แล้วทำยังไง เอาอันนี้ให้หลุด
เลขที่ออก 29 ครับ
นี่ครับ
เราจะได้หานะครับ ก็เปิดดู Google Search ดูว่าไมคูนะครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่
จะเสียภายใน 7 วัน
เจอกันใหม่ครับ บาย
ลองเสี่ยงดูนะครับ
โอเค จบแล้ว
ดูหน่อย